สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อ เอ้ย แนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ ยามยายไพลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องมักอาจารย์ใด ชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ กะบ่เว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้องคะ ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางตำลาวอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ ยายไพกะว่ารอเด้พี่น้อง รอแนวทางหลายๆอาจารย์เพิ่นมา เพิ่นบ่มา หนุ่มสุพรรณเพิ่นน่าจะบ่ให้ละพี่น้อง ยายไพว่า แต่เก่าหนุ่มสุพรรณจะมาก่อนหมู่เนาะ เพราะว่าลาวเปิดไลน์กลุ่มเนาะค่ะพี่น้องคะ ลาวเปิดไลน์กลุ่มแล้วลาวก็บ่ลงในหน้าเฟซเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งค่ะ มาเบิ่งแนวทางนี้เป็นแนวทางของรวยล้นฟ้านะคะพี่น้องคะ รวยล้นฟ้าเนาะ คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง แคปหน้าจอสองตัวได้เลยนะคะ สามตัวยายไพจะอ่านให้เนาะ 619 นะคะ 861 986 และ 198 นะคะ สำหรับตำลาวนม ตำลาวแอดรวยล้นฟ้านะคะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งแนวทางสูตรนี้ แอดต้นสนว่าซั่นพี่น้องคะ แอดต้นสนลาวว่าเนาะ ไผมักแนวทางแอดต้นสนก็แคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยนะคะพี่น้องเนาะ เพิ่นเด่น 6 กับ 8 ว่าซั่นพี่น้องคะ วันนี้เด่น 6 และ 8 เนาะ แอดต้นสนเนาะค่ะเนาะ เพิ่นให้มานะคะพี่น้องคะ เพิ่นบอกว่า 68 64 84 นะคะพี่น้อง แล้วก็สองตัวว่าอันอีกสูตรหนึ่งนะคะ 58 67 26 และ 27 นะคะ สำหรับแนวทางของแอดต้นสนนะคะพี่น้องเนาะ มักกะพิจารณาตามเพิ่นได้เลยนะคะพี่น้องคะ มักตัวใดกะจวดจาด ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางว่าซั่นพี่น้องคะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดอันอาจารย์พอเพียงนะคะ เพิ่นบอกว่ายายไพข่อยมักแฮงแนวทางอาจารย์พอเพียง เอามาเพื่อข่อยนำแน่เด้อว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ อาจารย์พอเพียงให้มามื้อนี้ค่ะพี่น้องคะ เพิ่น โอ้ หลายตัวนะคะ เพิ่นเน้น 24 หนักๆ ระวัง 23 เนาะค่ะ เอาพิจารณาแคปหน้าจอได้เลยนะคะ เลขเพิ่นหลายตัวแน่เนาะ อาจารย์พอเพียงเนาะค่ะเนาะ มักกะจวดจาดฟาดบึ้มตามเพิ่นได้เลย ของยายไพบ่มื้อนี้บ่ได้เอามาลงให้นำเนาะ เพราะว่ายายไพให้ลงไปแล้วค่ะ ผู้ใดเบิ่งบ่นี่ก็ไปเบิ่งคลิปตอนเช้า ตอนร่นตอนวังหันได้เนาะค่ะเนาะ สำหรับแนวทางของยายไพเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะ 10 01 40 04 ขนมลาวมื้อนี้เน้นๆ ว่าซั่น มักกะจวดจาดฟาดบึ้มเอาโลดเด้อว่าซั่น ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของ อันนี้ยายไพสิเว้าให้ฟังนะคะ อันนี้เป็นแนวทางสูตรคือกันกับของแอลพีพงษ์เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นน่าจะเป็นอันนี้เนาะพี่น้องเนาะเป็นแฟนกันนะคะ พี่น้องคะเพิ่นบอกว่าขนมลาวมื้อนี้เนาะเด่น2กับ1เด่น2ว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณาได้นะคะเน้นเม็ดเดียว2002พะนะเอามากระจวดจาดฟาดบึ้มได้เนาะต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบ่มาหลายมื้อเนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางอาจารย์เอกสิทธิ์เนาะเพิ่นไม่มาหลายวันแล้วเนาะค่ะอาจารย์เอกสิทธิ์เพิ่นบอกว่าขนมลาวมื้อนี้ว่าซั่นพี่น้องคะเด่นอยู่ที่ 9267 เนาะค่ะ2ตัวแคปหน้าจอได้เลยนะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของอาจารย์เอกสิทธิ์นะคะขอบคุณที่แบ่งปันแนวทางเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดปูแอดปูบอกว่ามื้อนี้ตำลาวแอดปูให้เด่น8นะคะ พี่น้องคะงวดที่แล้วเด่น2กับ8แต่ฟาด8นะคะ พี่น้องเอาพิจารณาได้สำหรับแนวทางของแอดปูเนาะค่ะมักตัวใดก็พิจารณาจวดจาดฟาดบึมตามเพิ่นใดเนาะต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของอันหนุ่มเหนือเนาะพี่น้องเนาะหนุ่มเหนือบอกว่าขนมลาวมื้อนี้เด่นอยู่ที่0กับ1นะคะ เน้นๆว่าสั้นพี่น้องเพิ่นว่า เน้นๆอยู่ที่05กับ17นะคะ พี่น้องเนาะเอามากระจวดจาดตามเพิ่นได้ต่อไปเลยค่ะมื้อนี้ยายไพแลนขึ้นมาอัดข้างเทิงพี่น้องคะมื้อนี้ฝนตกเบิดมื้ออัดคลิปยากอีหลีเนาะพี่น้องเนาะแนวยายไพทำงานอยู่ข้างล่างเนาะพี่น้องเนาะทำงานอยู่ชั้นล่างเนาะค่ะต้องแลนขึ้นมาข้างเทิงเนาะพี่น้องต้องมาอัดคลิปให้พี่น้องเนาะค่ะ เพราะว่าข้างล่างเสียงฝนดังแฮงเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ยินนะคะ พี่น้องค่ะเนาะเสียงฝนดังแฮงอีหลีค่ะ พี่น้องค่ะเนาะก็เลยต้องแล่นถึงเรื่องอันนี้แคปหน้าจอสิหน้าจอพี่น้องค่ะแนวทาง4โตของแอดไพนะคะ พี่น้อง4ตัวของแอดไพแคปหน้าจอเลยนะคะเอามาฝากมาตอนพี่น้องเนาะค่ะเนาะถ้าผู้ใดมักผู้ใดบ่มักอะผ่านได้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของแอดไพบรรเลงเลขนะคะแห่งย่านตั้งแต่เฟซเพิ่นนั่นโดนอันปิดเนาะพี่น้องเนาะทุกมื้อนี้ก็บ่แม่นว่าง่ายๆเนาะพี่น้องทำอะไรก็ยากยากเนาะค่ะพี่น้องค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะเป็นแนวทางเพิ่นบ่มีซื้อนะคะงวดที่แล้วเขา78นะคะงวดนี้เพิ่นบอกว่า 23 28 93 และ 98 2ตัวแคปหน้าจอเอาโลดเด้อว่าซั่นเนาะมากระจวดจาดเอาโลดค่ะพี่น้องค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้น่าจะเป็นแนวทางของแอดกอยใจเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่าเด่นมาโตเด่น4กับ8มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณาได้เนาะค่ะไผมัก4มัก8ก็จวดจาดได้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะว่ากันไปตามสูตรแล้วเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางละพี่พงษ์เนาะค่ะละพี่พงษ์เด่นหนึ่งนะคะมื้อนี้ยายไพ่แหงแหวนบ่มีหมู่เนาะพี่น้องเนาะ อันจังไดจังมาเด่นหนึ่งตัวเดียวแขนๆผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะก็บ่มีผู้ใดเด่นหนึ่งได้หลีมามีแนวอันแอดละพี่พงษ์นี่แหละพี่น้องค่ะมาเด่นหนึ่งคือยายไพ่เนาะ เพิ่นบอกว่าเด่น16 17 7 4 16 7 16เด่นหนึ่งเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเก่าเงินเก่าทองเนาะค่ะเนาะ งวดที่แล้วเก่าเงินเก่าทองหลุดเนาะค่ะพี่น้องมาตามต่อจากงวดดีเด่นเก่าก็ศูนย์ฟาดไปที่ ศูนย์เนาะค่ะเน้น07 70 08เป็นตัวรองเนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางของเก่าเงินเก่าทองเนาะค่ะมากระจวดจาดน้ำเพลินใดเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์เตาอาจารย์เตาบอกว่ามื้อนี้ฟาด7เด้อว่าสั่นเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นบอกว่าเด่น7นะคะ7อะไรดีว่าสั่น เพิ่นให้มา77 73 76 78นะคะสำหรับแนวทางอาจารย์เตาเนาะมากกับพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ จวดจาดฟาดบึ้มเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้แอดแทนดีนะคะขนมลาว84 85 86และ87เนาะค่ะ จวดจาดได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ เสน่ห์เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่า9374862เนาะค่ะพิจารณาได้ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางนมสุพรรณเอ้ยไม่ใช่นมสุพรรณ <laughs> เว้ยแนวทางของแอดไตฟ้านะคะพี่น้องคะ48 58 68 88 285ว่าสั่นสำหรับแนวทางของแอด ไตฟ้าเนาะพี่น้องเนาะบางครั้งกะคิดแต่นำตัวเลขหลายพี่น้องเอ้ยเบอร์ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะพี่น้องเนาะ อีหลีเด้พี่น้องคิดนำอาจารย์นี่เพิ่นซื้ออีหยังเลขตัวนี้เพิ่นให้อีหยังมาจั่งซี้บางทีก็ถ้าเป็นเบอร์เนี่ยก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดหนูน้ำเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดหนูน้ำเนาะค่ะเพิ่นบอกว่า เลขเด่นงวดนี้ว่าซั่นแอดหนูน้ำเราว่าเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าเด่นอยู่ที่ว่าซั่น เด่น8เอาขยายให้เนาะพี่น้องเนาะ381นะคะสำหรับแนวทางแอดหนูน้ำเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้2ตัวเพิ่นนะคะถ้า1มา12 15 19ถ้า3มา32 35 39ถ้า8มา82 85และ89เนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดหนูน้ำเนาะมักตัวใดกระจวดจ้าตามเพิ่นได้ค่ะพี่น้องค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดรัชนกเนาะค่ะเด่น6กับ0ว่าสั่นพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่าเด่น6กับ0 6อะไรดีว่าสั่นเพิ่นว่า0636เนาะจ้ะเนาะมี06 96 36 05เนาะค่ะ3ตัว636 606 596และ605บ่มีผู้ใดคือยายไผเด้อพี่น้อง ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางพี่ควายคนโก้นะคะ พี่ควายคนโก้บอกว่ามื้อนี้เด่น 4 เนาะค่ะ 849 เนาะค่ะ 48 49 89 เน้นๆ แข็งๆ ก็คือ 46 เนาะค่ะ รูด 4 เนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดสาวน้อยว่าซั่นพี่น้องค่ะ เด่น 4 คือกัน 45 40 91 845 นะคะ สำหรับแนวทางแอดสาวน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ไผมักก็พิจารณาตามเพิ่นได้เลยนะคะ จวดจาดได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดอัน เสือสั่งฟ้าชุดเน้นนะคะพี่น้อง 77 76 85 776 876 576 เนาะพี่น้อง เด่น 76 นั่นล่ะเนาะค่ะเนาะ มักกะจวดจาดฟาดบึ้มได้ค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ เดี๋ยวยายไพจะลง ถ้าหนุ่มสุพรรณหรือว่ามิสเตอร์บอลมาเนาะพี่น้องเนาะ ยายไพจะโพสต์ให้นะคะพี่น้องขาเนาะ มาเบิ่งค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดพันนะคะ บอกว่าเด่น 9 เนาะ 96 98 95 นะคะ 97 94 เนาะค่ะ พิจารณาได้สำหรับแนวทางของแอดพันนะคะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ โอ้ย ยายไพอ่านให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ แอดตูนเนาะค่ะ ขนมลาวเลขวิ่งแอดตูนมาแต่วันพุธเด้อพี่น้องเด้อนะคะ วันพุธคงได้เจอกับแอดตูนเนาะ เพิ่นบอกว่าเด่นดับนะคะ แอดตูนแล้วบอกว่าดับบน 5 ดับล่าง 8 ว่าซั่นเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ งวดที่แล้วเพิ่นว่าหลุด งวดนี้มาตามต่อสิมาบ่ว่าซั่น เพิ่นให้มานะคะพี่น้องค่ะ 85 86 80 56 50 60 00 ว่าซั่น ส่วน 3 ตัวพี่น้องขาแคปหน้าจอได้เลยเนาะ ต่อไปเลยจ้า อาจารย์กรกาฬสินธุ์ว่าซั่นพี่น้องค่ะ อาจารย์กรกาฬสินธุ์ให้มาเด่น 0 มื้อนี้คนก็เด่น 0 หลายเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่า 02 34 02 03 04 05 นะคะ 405 เนาะ อาจารย์กรกาฬสินธุ์ก็เข้าดีเด้ ยายไพก็มักแนวทาง ยายไพมักแนวทางขนมลาว แล้วก็น้อยอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางปิดท้ายด้วยแนวทางของเงินเทวดา ผู้ใดสิบ่อยากได้ว่าซั่น มาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เงินเทวดาเพิ่นบอกว่าคู่บนเนาะค่ะ 69 61 49 41 คู่ล่าง 63 43 23 53 เนาะค่ะ 23 ก็มาแฮงนายกไทยเนาะ เพิ่นบอกว่าบนกันล่างว่าซั่น 5 56 58 62 68 และ 67 นะคะ พี่น้อง 3 ตัว 4 ตัวแคปหน้าจอได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคนนะคะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะ ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ยายไพก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเนาะ สวัสดีจ้า